แล้วเธอจะจับมือใครวันที่เราไม่อยู่ แล้วเธอจะสบตาใครวันที่เธอเหนื่อยล้าแล้วเธอจะเติบโตไปผ่านช่วงเวลา
นี้หนุ่มนะครับมาส่งพัสดุนะครับให้กับลูกค้า FC นะฮะที่ว่า มาสั่ง พระไปบูชานะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับที่ให้โอกาสหนุ่มได้เป็นสะพานบุญในครั้งนี้นะครับผม แล้วหนุ่มก็ได้มา ตามที่หนุ่มตั้งใจไว้ทุกปีอยู่แล้วว่าหนุ่มจะมาแจกพระที่ ต่างจังหวัดเป็นปลายปีทุกปี ปีนี้หนุ่มก็มาที่ภาคตะวันออกนะครับ ก็มีลูกค้าชมคลิปแล้วก็โทรมา สั่งพระบูชามาให้กำลังใจหนุ่มหนุ่มกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยว หนุ่มขออนุญาตไปส่ง พัสดุที่ Flash Express ให้ลูกค้าแล้วนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่ให้โอกาสหนุ่มได้เป็นสะพานบุญนะครับผม ขอบคุณ Flash Express สาขาจังหวัดตราดด้วยครับ